วันนี้เรามาดูบ้านที่ชื่อว่า Villa Awa ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านทาบาหลี หมู่บ้านนี้ก็เป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่อยู่ในพัทยามาพอสมควรแล้วแหละ แต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างใหม่หมดเลย คือที่เราเห็นเนี่ยคือจะเป็นบ้านลักษณะใหม่ จะไม่เหมือนบ้านหลังอื่นที่เป็นสไตล์บาหลี ในส่วนของ location ก็จะอยู่ใน location ใจกลางเมืองเลย เราอยู่ใกล้เขาพระตำหนัก แล้วก็อยู่ตรงถนนทัพพยา ซึ่งจะใกล้กับ Walking Street แหลมบาลีไฮ แล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหาดพัทยา แล้วก็ตรงหาดเขาพระตำหนัก ก็จะใกล้ร้านอาหารดังๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน แล้วก็พวกร้าน Forest Sky Gallery ก็จะอยู่ใกล้มากๆเลย ห้างดังๆ ก็มีมากมายเลยแถวนี้ ไม่ว่าจะเป็น Royal Garden Central พัทยา ใจกลางเมืองจริงๆเลย ถือว่าเป็น location ที่ดีมากๆ บ้านที่เราจะมาดูวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 1,200 ตารางเมตร ใหญ่มาก แล้วก็อยู่บนพื้นที่บ้าน 133 ตารางวา ราคาบ้าน 69 ล้านบาทค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ เราเข้าไปหาคุณปีเตอร์กันค่ะ ไป
สวัสดีครับคุณซาร่า
ฮัลโหล
เชิญเลยครับ
<laughs> ว้าว
เป็นไงบ้างครับบ้านหลังนี้
โอ้ยอลังการมาก เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นเลยเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์บาหลีเนาะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับที่เห็นมาแล้วทางเข้าตอนมาขับมาที่นี่เป็นไงบ้างครับ
คือเราอยู่ใจกลางเมืองอะ เป็นหนึ่งใน location ที่ rare มากๆเลย
ใช่ครับรอบๆโซนนี้ก็จะมีแต่โรงแรมคอนโดแต่ถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นแต่บ้านเนาะ
อืม
แล้วก็ชั้นบนก็จะมีวิวสวยมากคือเราอยู่ในเมืองแต่เราจะได้ทั้งวิวป่านิดนึงเหมือนอยู่ใน
อืม
forest แล้วก็ได้วิวแบบมองออกไปข้างนอกเกือบจะเห็นทะเลอยู่แล้วแต่เห็นแบบธรรมชาติรอบ
คือที่นี่อ่ะเรายังไม่ได้เกริ่นเลยว่ามี3ชั้นบวกดาดฟ้า1ชั้น ซึ่งก็เท่ากับเกือบ4ชั้นนะ
ๆใช่ครับ
<laughs> เราเคยไปดูบ้าน4ชั้นแต่ไม่ได้อลังการเท่านี้
ใช่ครับ จะเป็นคนละอย่างกัน
อืม
ครับผม อันนี้ก็จะพิเศษนิดนึง แล้วก็ทำ layout ดีมากจะบอกให้ครับว่าหลังนี้
อืม คือเปิดมาเราก็เจอกับ living area ที่เป็นโถง double volume แล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเกือบทุกด้าน
ครับผมกับผ้าม่านก็ยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลยครับตรงนี้ก็เป็น
อืม
automatic นะ
ได้ดูอลังการเลยนะ
ก็หลังนี้ก็มีอะไรหลายอย่างที่พิเศษ ก็อยากให้ทุกคนดูถึงท้ายคลิป เพราะว่าเราจะมีทั้งห้องนอน master 2อันข้างบนขนาดใหญ่ จะมีวิวให้ดูด้วย
อืม
แล้วก็จะมีอาจจะเรียกว่าเป็น man cave ก็ได้แอบอยู่ข้างล่างครับผมมีไฮไลท์เยอะอยู่หลังนี้ครับ
อ่า แน่นอนค่ะ <laughs> ในราคา 69 ล้านเราจะบอกให้ว่าคุ้มมากๆ แต่ต้องติดตามเราดูให้หมดนะคะ <laughs> จะได้รู้ว่าคุ้มยังไง
<laughs> ใช่ครับ โอเค ตรงนี้ก็ที่ทานข้าวครับสำหรับ8ที่นั่ง
เราชอบที่เข้ามาเนี่ยเราเจอ living area ที่ค่อนข้างแบบดูโปร่งดูโล่งแล้วก็ใหญ่จริงๆ แล้วก็ connecting กันกับโต๊ะทานข้าวซึ่งเรามีแบบการกั้นโซนเล็กๆน้อยๆตรงการที่เอาเชลฟ์มาวางไว้เนาะ
วางเฟอร์นิเจอร์ได้ดีมากนะใช่
อืม
โปร่งอยู่นะ แต่มันก็รู้สึกเหมือนแยกโซนนิดนึง
อืม เฟอร์นิเจอร์เขาดูแบบ modern มากเลย
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันเขาก็ใช้ตัว island เหมือนแยกโซนนิดนึง
ใช่แต่อันนี้เป็นแบบว่าเหมาะกับการแบบทานอาหารเช้ามากๆเลยอะแบบ prep อะไรเร็วๆทานอาหารเช้าตรงนี้ก็ได้
ครับผม
อืม
ใช่นั่งเล่นก็ได้ ตรงนี้ก็มีที่เก็บพวกแก้วไวน์พร้อมแสงในตัวด้วยครับ
อืม
แล้วก็ตรงข้างหลังนี้ก็เหมือนกัน แต่เขาตกแต่งได้สวยมากนะครับผมว่า
อืม อันนี้ก็เป็นในส่วนของครัวยุโรปพร้อม island อีก <laughs> ซึ่งครัวยุโรปของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเทก้าหมดเลย
ตู้เย็นก็มีไมโครเวฟ oven ทุกอย่างนะ และที่เก็บของเยอะด้วยครับ
ชอบการแต่งโทนสไตล์สีดำๆนะ คือจะดูแบบ modern มากๆเลย ก็ที่นี่ไม่ได้มีแค่ครัวยุโรป มีครัวไทย ซึ่งเขาก็แยกโซนชัดเจนมากเลย ตรงนี้อาจจะแบบไม่ได้ทำอาหารจริงจังเนาะอืม
ใช่ อาจจะทำข้างล่างก็จะเป็นโซนของ maid มีห้องสำหรับทำ maid มีห้องที่เขาเรียกว่าห้องอเนกประสงค์
อืม
ก็จะอยู่ข้างล่างหมดเลยแต่เราค่อยลงมาดูกัน เราไปดู terrace ข้างนอกกันตรงนี้ก่อนไหม
อืม
ครับผม
โอเค
terrace ก็สามารถเข้าออกฝั่งนี้ได้หรือฝั่งนู้น ตรง living area หรือตรงที่ทานข้าวครับ สามารถออกได้เหมือนกัน นี่แหละ บางที่เราจะไม่เห็นนะผมชอบแบบนี้มากที่เราจะมีโซนนั่งทานอาหารของข้างนอก
อ่า
ที่อยู่ข้างๆกับที่นั่งพัก
บางทีเนี่ยก็เราอยากทานอาหาร outdoor เนาะ ก็จะมีในโซน นั่งข้างนอกให้ด้วย
ใช่
ถือว่าดีนะ
เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยบางทีเราอยู่กันสมมติเราอยู่กันแบบ8คนอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่กันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงบางทีเราก็จะนั่งแยกโซนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสามารถนั่งใกล้กันแล้วก็คือนั่งเมาส์แยกกันอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ
อืม อื
ก็ผมชอบการทำแบบนี้มาก แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีแบบโซนครัวนิดนึง สมมุติเราทำอาหารข้างนอก หรือจะทำเครื่องดื่มข้างนอก
แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้สามารถอาบน้ำลงสระได้เลย
ครับ แล้วผมชอบตรงข้างบนตรงเนี้ยตรงสระเนี่ยเราจะมีโซนสระที่อยู่ใน shade ด้วยอยู่ในร่ม ซึ่งจะอยู่ใต้ master bedroom ห้องหนึ่งแล้วก็ข้างบนที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็น master bedroom อีกห้องหนึ่ง
แต่ชอบสระเป็นแบบ overflow แล้วก็ยาวแบบ
อืม
12 เมตร
ยาวนะครับ
ซึ่งสระเนี่ยจริงๆมาอยู่ตรงชั้น2แล้วเราแบบเหมือนได้แบบเห็นวิวอะไรไปด้วยอ่ะ
ใช่
เราชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ
ผมชอบมากนะชอบผมก็ชอบมากเหมือนกันแล้วชอบการตกแต่งเขารอบๆด้วยแล้วตรงสระตรงข้างๆเนี่ยเขาก็มีแสงhidden
อืม
light ด้วยกลางคืนน่าจะสวยมากจะเป็นเหมือนฝั่งนี้ด้วยตรงข้างบ้านเนี่ยก็จะเป็นแสงคล้ายๆเหมือนกันการตกแต่งนี่สวยมาก
อืม เราเข้าไปดูข้างใน ชั้นนี้จะมี2ห้องนอนข้างใน
ครับ
ไป
อืม จริงๆแล้วอ่ะหลังนี้ก็ผู้สูงอายุ มีห้องนอนชั้นไหนก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่จะทำลิฟต์แต่ยังไม่ได้ทำนะครับแต่เขาคือแค่เอานี้มาใส่ไว้ก่อนแล้วเขาเตรียมที่ที่กำลังจะติดตั้งลิฟต์
อืม
ก็จะมาตรงนี้ก็สะดวกดี สี่ชั้นเนาะ
อืม
ลงจากชั้นล่างไปชั้นบนสุดนี่เหนื่อยเลยครับ อันนี้ก็ห้องนอนหนึ่ง
อ๋อ ห้องนอนแรกอะ <laughs>
ใช่ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีวิวนิดนึง คือหมู่บ้านนี้ดีนะคือเราอยู่ในเมืองแต่มองออกไปไหนเราจะเห็นพวกต้นไม้พื้นที่สีเขียว
แล้วก็เงียบสงบด้วย
อืมใช่ครับเงียบสงบด้วยดูเหมือนแบบมี
อืม
feel tropical นิดนึง ครับก็บรรยากาศดีเลย
อืม แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้ในตัวก็ฟังก์ชันก็ standard ทั่วไป
ครับอันนี้ก็
อืม
ตู้เก็บเสื้อผ้า ปึ๊บ อ้าว เป็นไลท์ในตัว ไป ห้องนอนต่อไปตรงนี้ครับ
ก็ฟังก์ชันก็ครบ การตกแต่งอาจจะต่างกันมาหน่อยแต่ส่วนใหญ่mood tone ก็จะออกแบบเทาๆดำๆเนาะ
อืมใช่ครับก็มี feel tropical นิดนึงด้วยที่เขาใช้แบบลายไม้ แต่ผมชอบห้องนี้ที่มันมีความ privacy ตรงนี้แต่ยังมีต้นไม้ตัวข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ส่งไปเลย
อืม อืม
ก็ให้ความ privacy 100%ไม่มีใคร
อืม
มองเข้ามาได้ นี่ก็ห้องน้ำส่วนตัว en suite จริงๆตรงนี้ก็จะมี rain shower แต่ rain shower ติดอยู่กับ roof
อ๋อตัวฝ้าเพดาน
ตัวฝ้าเพดานใช่ก็จะส่งไปตรงนั้นเลย
อืม
ครับผมก็เจ๋งดีนะ
ทีนี้เรามีหลายชั้น <laughs> เราไปดูข้างล่างแล้วค่อยขึ้นไปไหม
ได้
อ่าโอเคไป
ได้ ไปข้างล่างกัน
ชอบ art piece ของเขาอ่ะคือเขาเอามาไว้ตรงโซนบันไดค่อนข้างดูสวยเลย
ครับแล้วก็ทำที่กั้นไว้ให้ด้วย
อืม อืม
โอเคชั้นล่างสุด
โอ้โห
นี่ไงที่จะเป็น คือเราจะเรียกเป็นอะไรก็ได้ hangout room แต่ของผมก็น่าจะเป็น man cave โซนของผู้ชาย hangout กัน
คือตรงนี้นี่เหมาะกับการมาสังสรรค์มากๆเลย
ใช่
คือสวยมากชอบการตกแต่งแบบ modern มากๆออกโทน dark dark อย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
อืม
ส่วนตัวชอบมาก ตรงนี้ก็โซฟาขนาดใหญ่เลยนะนั่งดูทีวีตรงนี้กันแล้วก็ตรงนี้มีที่ทำเครื่องดื่ม
จะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละอันที่เขามาวางอะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ตรงเนี้ยกับตรงนู้นอะเขาเลือก มาได้ลงตัวมากๆเลยสมมติเนี่ยสีส้มแล้วก็ปนเหลืองอะคือดูแบบดูเข้ากันมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะกลางเนี่ย
อืมใช่
คือเขาดู modern แล้วก็มีความแบบแมนแมนอะ
เก๋ดีนะ
อืมดูสวยมากเลยแต่ละเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอามาวางซึ่งจะมีเอกลักษณ์มากเลยที่นี่
ครับผม
อืม
ก็อันนี้ก็ เข้ากับการตกแต่งเขาดีนะอันนี้ก็น่าจะแค่ที่เก็บของแต่มันดูเก๋ดีอะ
<laughs>
มีความเป็นดีไซน์
เก็บเหล้าหรือเปล่าแบบนี้
อ้าวใช่
<laughs> ใช่ไหม
แน่เลย
อ่า
อันนี้ก็ Table Hockey เคยเล่นไหมครับ
เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร Table Hockey หรืออะไรมันอ๋อเหมือนมันเป็นแบบโต๊ะโบว์ลิ่งเกมคล้ายๆโบว์ลิ่งแล้วก็เราต้อง
<laughs> อ๋อที่แบบนี้
ยิงอันนี้ไป
อืมโอเค
ก็ ใช้เล่นกับเพื่อนตรงนี้ก็ ขับโต๊ะพูล อันนี้ก็ยังไม่ได้เอาอะไรมาเซตไว้นะแล้วแต่ใครอยากจะทำอะไรก็ทำตรงนี้ได้ทำเอาโต๊ะมาไว้หรือจะเอาทีวีมาไว้เพิ่ม
ที่จริงตรงนี้นี่พอเขาทำเป็นเบาะแบบเนี้ย แอบเหมาะเหมือนเป็นแบบ home theater เลยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราปิดห้องแล้วทำเป็น home theater ก็เหมาะเหมือนกันนะ
ก็ได้เพราะอันนี้
เพราะว่าเนี่ยเบาะรอบเลย
เราก็ปิดไว้
กันเสียง
อย่างนี้มันก็ดูโอเคเลย
อืม
โซฟามาไว้เพิ่มได้ หรือว่าเป็น
<laughs>
golf simulator
อ๋อ เอออาจจะใช่
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้ต้อง
เออ
set up ต้องเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้มันยังมีประตู
อืม อืมอืมอืม
แอบแอบไว้อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะมีห้องน้ำให้
ใช่ห้องน้ำ
อืม คือไฮไลท์ของชั้น basement น่ะคือตรงนี้เลย
ห้องนี้เลยใช่ครับ
ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่จอดรถ
ครับ
คือที่นี่จะจอดรถได้4คัน แล้วเป็น automatic garage ด้วย
แล้วก็ รับแขกจอดหน้าบ้านเองแล้วก็มี storage room แล้วก็ตู้ไฟ
จริงๆ ตรงเนี้ยเขาคิด layout มาดีนะ สมมุติเราจอดรถซื้อของมา แล้วก็ในชั้นเนี้ยมีในส่วนของห้อง maid ด้วย แล้วก็ครัวไทย เราซื้อของมาเข้ามาเอาของไว้ในครัวไทย maid ก็อยู่ตรงนี้ทำอาหารตรงนี้ แล้วก็เสิร์ฟคนในบ้าน
ใช่
แล้วก็ถ้าของที่จะต้องมาไว้ในครัวยุโรปขึ้นลิฟต์ได้
ใช่ครับพากันไปดูดีกว่า
ไป
จะนึกภาพออก ตรงนี้มีห้องหนึ่งตรงนี้ที่มีน่าจะเป็นห้องนอน maid เนาะเพราะว่าตรงนี้มีห้องน้ำ
ค่ะเป็นห้องนอน maid เป็นห้องน้ำให้ในตัวเลย
ให้ maid
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอน maid ด้วยเช่นกัน
แต่อันนี้ไม่มีห้องน้ำในตัว
อือฮึก็เขาก็จะแชร์กัน
จะแชร์กันอันนี้ก็
ค่ะ storage room
storage room นะ
มาทางนี้ ก็เป็นครัวไทย supposed to be ครัวไทย
นะแต่ยังเป็น induction stove อันนี้ก็สามารถ
ค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนได้
ใคร ซื้อกับเราเราเปลี่ยนให้เลยครับ
อืม <laughs> ถ้าเกิดว่าจะเป็นต้องใช้ครัวไทยนะคะ ส่วนตรงเนี้ยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็น maid ใช้งานก็จะสะดวกสบายกับ maid ด้วย
อืมใช่ครับ
อืม
ก็ตรงนั้นผมว่าเขาน่าจะทำเป็นโซนสำหรับซักล้าง
เป็นโซนซักล้างตรงนี้เขารันท่อไว้ให้แล้วก็อาจจะบางอย่างก็อาจจะยังไม่ครบเพราะว่าบ้านก็ยังไม่เสร็จ100%ดีแต่เราก็ได้เห็นภาพแล้วแหละว่าฟังก์ชันของเขาเป็นยังไง
ซักล้าง อืม ครับ ใช่
อืม
ก็ซักล้างตรงนี้ข้างนอกก็มีที่ตากผ้าด้วยตรงนี้เรามีพื้นที่อยู่
อืม
ข้างนอกครับสะดวกกับ maid มากนะ
อือหือก็ maid ก็จะไม่ไปวุ่นวายกับโซนพักอาศัยชั้นสองชั้นสาม
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นการทำ layout ที่ค่อนข้างดีเลยเพราะได้คำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานแล้ว
ใช่ งั้นเราไปข้างบนกัน
ไปชั้นสามกันเดินขึ้น <laughs> ลิฟต์ยังไม่เสร็จ
ชั้นสาม <laughs>
อ่ะก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ
เหนื่อยครับผมเหนื่อยมาก
<laughs> หลายชั้นเหลือเกิน <laughs> โอ้โห double volume ตรงนี้เปิดโล่งมากแล้วราวแบบเป็นราวกระจกด้วย โปร่งโล่ง
<laughs> ครับ หอม chandelier มันดูแบบ modern นี่นะเข้ากับการตกแต่งเขามาก
อืม คือเราชอบความที่เราแบบอยู่ในเมืองจริงๆแต่แบบเราไม่ได้เห็นตึกสูงๆตรงนี้เราเห็นแบบเป็นป่าแล้วเราชอบอ่ะชอบความธรรมชาติ
ใช่ ใช่
อืม
หายากนะครับหายากมากในเมือง
อ่ะเราไป
ครับ
ห้องนอนไหนก่อน
ก็ฝั่งนู้นสองห้องนอนฝั่งนู้นสองห้องนอน
มีสองฝั่ง ค่ะ
ฝั่งนี้ก่อนไหม
จ้ะ let's go
ห้องเล็กก่อนไหม
อ่ะห้องไหนก่อนมา
ขอเก็บห้องใหญ่ไว้
อ่ะห้องนี้ก็ฟังก์ชันเหมือนห้องข้างล่างเลย
ครับ
อาจจะแต่งต่างกันมาหน่อยเพราะตรงนี้จะมีแบบโทนไม้ๆแล้วก็ชอบความป่า
ใช่
อ่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะแบบเนี้ย
อืมแล้วมีห้องน้ำให้ในตัวเหมือนกัน
ห้องน้ำในโซนในตัวใช่
มาตรงนี้ก็จะเป็น master bedroom ห้องนอนที่สี่ละ อันนี้สี่
สี่ครับ
โอเค เป็น master bedroom นะคะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet oh my god ชอบมาก ก็เป็นการแยกแบบห้องเลยเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มี closet ขนาดใหญ่
ครับก็ใหญ่ใหญ่มากห้องนี้แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้อีก
เป็นที่เก็บ accessories แบบแทนตัว island อะซึ่งตรงนี้คือจะดูแบบ
อืม
จะดูเขาเรียกอะไรคลาสสิกมาหน่อยเนาะ
ใช่อันนี้ผมชอบมากเหมือนมันเป็นแบบ suitcase แต่ไม่ใช่ suitcase
อืม
คือ feel แบบเหมือนเรามาเที่ยวนิดนึงด้วย
<laughs>
ต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำซ้ายมือ ซึ่งมี sink his and her
ว้าว I love it
<laughs> อันนี้ผมชอบ
ที่ love สุดๆเลยคือวิว
ใช่อ่างน้ำอยู่ตรงแบบวิวพอดีอะเหมือนเราอยู่ในธรรมชาติอยู่ในป่าเลย
<laughs> คือ
ซึ่งคนซาร่าเขาชอบอยู่แล้วเขาอยากอยู่ในป่า
ใช่ คือบ้านในฝันเราอ่ะคือจะเป็นคนที่ไม่อยากจะอยู่กับความวุ่นวายอ่ะอยากจะอยู่คนเดียวในป่า <laughs> แล้วมีบ้านโดดเดี่ยวคนเดียว
อืม
<laughs> อาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ว่าคิดว่าแบบมันสงบดี
ใช่อันนี้เราก็จะได้
อืม
feel แบบนี้หน่อยหนึ่ง
อืม
ห้องนี้
อ่ะค่ะแน่นอนค่ะ Sink His and Her ของ Kohler
แล้วก็ his and her shower ด้วยฝั่งนู้น
ใช่
ใน shower box ใหญ่
แล้วเป็น rain shower แบบที่คุณปีเตอร์พูดเมื่อกี้คือจากเพดาน
ใช่ครับ
ceiling ลงมา
สองอันเลยตรงนี้แล้วก็สุขภัณฑ์อยู่ฝั่งนี้เป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัติพื้นที่ใหญ่กว้างมากห้องน้ำนี้ แล้วตรงนี้เราก็เห็นสระน้ำตรงข้างล่าง
ฝั่งนี้ก็ได้แสงธรรมชาติมา ซึ่งเป็นป่าไม้ <laughs> ชอบ
ใช่ <laughs> แล้วก็
การแต่งก็คุมโทนเหมือนเดิมเนาะ
ใช่แล้วผมชอบอันนี้แบบ mirror star สีดำที่เขาไว้ตรงข้างล่างตรงนี้
อืม
ข้างล่างเราก็เห็นอยู่ผมชอบสีดำอะไรอย่างเงี้ยผมชอบหมด
คือจริงๆข้างนอกอ่ะเป็นระเบียงแต่เขายังทำไม่เสร็จคือไอตัวราวของระเบียงยังไม่มา
อืมใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือสามารถเปิดออกได้
ใช่ มีอีกสองห้องนอนนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น master ที่สองเรามาดูห้องนี้ก่อนข้าง master ทีวีใหญ่ทุกห้องเลยนะครับ
อ่ามา
ใหญ่มากด้วย
<laughs>
ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างก็เหมือนห้องฝั่งนู้นนะ ครับห้องนั้นในตัวแต่ ว้า วิวครับ
โอ้โห
ดู นู่นมองออกไปแบบเรายังเห็นเขาแบบนู่นเลยไกลๆแล้วมองออกไปดูหมู่บ้านเขามีแต่ต้นไม้อะหมู่บ้านเนี้ยเหมือนแบบ
เราอยู่ในมุมสูงกว่าคนอื่นในหมู่บ้านนี้เลยนะ
บรรยากาศดีมาก
อันนี้เราอยู่ชั้นที่สามด้วยอืม
ใช่เราอยู่จุดสูงเลยใช่ เราอยู่จุดสูงกว่าเมืองฝั่งนู้นอีกด้วยแล้วก็เลยมองวิวออกไปไกลมาก
อืม
ดูเพลินเลย
<laughs> โอเค เราไปดูห้องนอนถัดไปกัน
ไป
อันนี้ master 2เนาะ
ใช่ครับ นี่ก็ตู้เสื้อผ้า walk in เหมือนกัน
<laughs> แต่ห้องนี้เขาจะมีแบบ island ให้เลย เป็น island กับ accessories โดยเฉพาะ
แตกต่างกันนิดนึง
<laughs>
ครับผมห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ตู้เสื้อผ้า
นี่เขามีการกั้นโซนตรงนี้ด้วยนะ ก็ระหว่างห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนอน
อืม ตรงนี้ผมชอบห้องนี้มาก ก็จะมีเตียงแล้วก็
อืม
มีโซฟาให้นั่งเล่นตรงนี้กับที่นั่งเล่นด้วยแล้วก็ทีวีเหมือนเป็นโซน living area แบบส่วนตัวของเรานิดนึง
อืม
ซึ่งห้องนู้นมันจะมีเน้นแบบอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบไม่ได้มีโซนแบบนี้
อ่า
ซึ่งดีมากเราสามารถเลือกว่าเราชอบแบบไหนแต่เหมือนเดิมนะครับห้องน้ำใหญ่
โอ้ว้าว
แล้วก็ shower box ใหญ่ shower box แบบนี้ทำไม่ถูกนะครับ
โอ้โห
ทำแพงนะอันนี้ใหญ่มากเคยทำให้ลูกค้าเราอยู่อันนี้ก็ไม่กล้าบอกว่าเท่าไหร่แต่ <laughs> ราคาแรงครับแบบนี้
<laughs> มี automatic toilet ให้เหมือนกัน เนื่องจากเป็น master แล้วก็ โอ้ นี่ไง bathtub
Bathtub แล้วก็เห็นต้นไม้ตรงนี้ไหมคือ detail เล็กน้อยต้นไม้ตรงนี้มันบังวิวเวลาเรานอนอยู่ในตรงนี้
อืมอืมค่ะ
ใน bathtub แต่ทางนู้นเรายังสามารถเห็นวิวได้
คือชอบความที่ได้แสงธรรมชาติเข้ามาตรงเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นหน้าต่างเหมือนกัน แต่เป็นหน้าต่างแบบขุ่นก็ยังได้แสงธรรมชาติเข้ามาทำให้มันไม่มืดทึบ
ครับ เป็นซาร่าครับชอบ master ไหนห้องนู้นหรือห้องนี้
ส่วนตัวชอบวิวป่า
อ๋อชอบฝั่งนู้นใช่ไหม
ก็จะชอบห้องนู้น
<laughs> แต่ส่วนตัวผมชอบห้องนี้
<laughs> อืม
ชอบโซนที่นั่งเล่นตรงนี้แล้วก็ชอบที่แบบวิวแบบเปิดโล่งฝั่งนู้น
ค่ะ โต๊ะกลางเหมือนข้างล่างเนอะข้างล่างที่เป็น man's cave อะ
ใช่ครับอันนั้น
เออดูสวยดีนะ ดู modern มาก
activity room ก็ได้เรียก man's cave ก็ <laughs> รู้สึกเป็นของผู้ชายอย่างเดียวของทุกคน
<laughs> อ่า <laughs>
ใช่แต่โต๊ะเหมือนกันเลย
อืม คือห้องเนี้ยมันจะมีความ connecting กับคนในบ้านมากกว่าห้องนอนนู้น ห้องเนี้ยเรายังเห็นอ่ะคนตรงลงสระว่ายน้ำเราเห็น
อื ม
สมาชิกในบ้านตรง living area ด้วยเช่นกัน
อืมก็อาจจะความ privacy อาจจะไม่เท่าฝั่งห้องนู้น
อืม
ครับผมแล้วแต่คนชอบนะ
ทีนี้ห้องนอนอ่ะเราดูครบหมดแล้ว
ใช่
เราจะเหลือในส่วนของชั้นดาดฟ้าซึ่งอยู่ชั้นที่สี่
ครับผม
ข้างบนนี้เลยค่ะ
ตรงข้างบนตรงนี้ครับก็จะเป็นชั้นดาดฟ้าเลย ก็มีลิฟต์ขึ้นไปที่ยังไม่เสร็จ แล้วก็มีโซนแบบดาดฟ้าค่อนข้างใหญ่นะเราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้
แล้วก็เห็นวิว
เห็นวิว
ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลย
ใช่ครับ
เราอยู่ในเมืองเราเห็นวิวเมืองเห็นทะเลด้วยนะ
อืม
คือซึ่ง เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ แต่เสียดายคือยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยใช่
ก็เลยจะมีให้ดูเท่าที่เห็น
ใช่แต่เราขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ยังมีแบบหลังคาอะไรอยู่เราสามารถต่อเติมออกมาได้ทำห้องนอนทำ lounge ทำอะไรเพิ่มได้ ข้างบนมี ทำได้เยอะเลยครับผมใครมีไอเดียอะไรก็สามารถช่วยให้ไอเดียในคอมเมนต์ก็ได้เผื่อคนอื่นเขาซื้อหลังนี้ <laughs> จะได้ให้ไอเดียเขา
<laughs> เราก็จะ ได้ขโมยไอเดียมาแนะนำให้ลูกค้า
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคค่ะ เราไปสรุปกันดีกว่า
<laughs> ไป
เป็นยังไงบ้าง บ้านหลังนี้
ก็ ยังไงก็ต้องชอบอะครับ <laughs> แต่เราสองคนก็ชอบการตกแต่งแบบนี้อยู่แล้วที่ใช้สีดำแล้วก็ใช้แบบลายไม้แบบมืดๆเหมือนอย่างนี้เยอะแล้วก็เป็นแบบลายหินอ่อนใช้
<laughs>
การตกแต่งแบบแสง headlight ที่อบอุ่นแล้วแบบมันเข้ากันดีกับแสงธรรมชาติที่เข้ามาแล้วเขาใช้กระจกบางใหญ่ไปเลย ทุกที่
ส่วนตัวคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเหมาะกับการอยู่อาศัยนะ
คนอยากอยู่ในเมืองจริงๆเลย คืออยู่ใกล้ทุกที่เลยอยู่ใกล้หาดจำเชียนด้วยเราอยู่แบบจุดตรงกลางของทุกที่ในพัทยา ครับผม
ใกล้ Muscle Factory ด้วย
เป็นยิมเป็นยิมใช่พวกซาวน่าทั้งหลายพวกคาเฟ่ที่ดังๆก็
<laughs> ยิมชื่อดัง
ร้านอาหารดังๆก็
อยู่แถวนี้หมดเลยเนาะ
มีหมดเลยใช่
มีออกซิเจน มี Sky Gallery โอ้โห Three Mermaids ดังมากเลยแต่ละร้านอาหารที่พูดถึงไป
ใช่ใกล้ ใกล้แบบใกล้นิดเดียวเองตรงนี้ครับผม
เราถือว่า 69 ล้านนี่ก็ค่อนข้างคุ้มกับ location แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตั้ง 1,200 ตารางเมตร เยอะมากเลยนะ
อืม ครับผม
คือตอนเรามาถ่ายเนี่ยเราเดินเหนื่อยมากเลย
ใช่
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องห่วงคือมีลิฟต์ให้ด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีให้เรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนถ้าใครสนใจลงทุนมันก็เหมาะเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือ location แบบนี้และบ้านแบบนี้ใน location นี้มัน ไม่ค่อยมีคือมัน unique item จริงๆ แล้วเราปล่อยเช่าทั้งปีได้ชัวร์100%
เป็นบ้านสร้างใหม่เลยไม่ใช่บ้านมือสอง
อืมสร้างใหม่เลย
เนื่องจากที่ดินที่เนี่ยในโซนเนี้ยแพงมากๆเลย ส่วนใหญ่พอเป็น location ในเมืองจริงๆอ่ะก็จะขึ้นคอนโดซะส่วนใหญ่
ครับผม
ถือว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ เราว่าค่อนข้างคุ้มมาก
ใช่ครับ
สำหรับราคานะคะแล้วสิ่งที่คุณได้
คุ้มมาก
ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้หรือบ้านอื่นๆในพัทยาก็ติดต่อเราได้เลยนะคะ เราจะทิ้งไลน์ไว้ให้แล้วรายละเอียดต่างๆก็อยู่ใน description เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ EP หน้าเราจะพาไปไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบายครับ